แล้วแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะนายกรัฐมนตรียังต้องทำงานเพราะโควิดไม่หยุดแพร่เชื้อแม้จะเป็นวันหยุดนะคะ
อาใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อย่างวันนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนนะคะแล้วก็เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนายกรัฐมนตรีนะคะประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วก็มีการตั้งหน่วยงานที่จะติดตามและรายงานสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค วันนี้ท่านมาทำเนียบรัฐบาลนะคะติดตามสถานการณ์แล้วก็มีประชุมด้วยเพราะว่าต้องหารือติดตามความคืบหน้าด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็คาดว่าจะมีการหารือถึงการรับประชาชนคนไทยในอิตาลีกว่า เจ็ดพัน คนที่กระทรวงการต่างประเทศเตรียมประสานเครื่องบินเช่าเหมาลำเคลื่อนย้ายกลับสู่ประเทศไทยด้วยอันนี้น่าจะต้องเป็นภารกิจที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่างที่เราทราบว่าผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะต้องหาแนวทางในการที่จะรับมือตรงนี้
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องให้กำลังใจรัฐบาลให้กำลังใจคนไทยที่อยู่ในอิตาลีแล้วก็ช่วยกันดูแลเขาด้วยเหมือนกันนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ลงนามแต่งตั้งหน่วยงานภายใต้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
ใช่ครับพี่
สิบเก้า นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละด้านภายในโครงสร้างกลุ่มต่างๆสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหารวมทั้งสกัดกั้นหยุดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและมีประสิทธิภาพค่ะ ดูโครงสร้างนี้กันนะคะก็จะประกอบไปด้วยสำนักเลขาธิการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขศูนย์ปฏิบัติการด้านมาตรการป้องกันและช่วยเหลือประชาชนศูนย์ปฏิบัติการกระจายหน้ากากและเวชภัณฑ์สำหรับประชาชนเป็นต้น
ครับ
โดยการปฏิบัติงานของศูนย์นี้นะคะจะรายงานตรงถึงนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์และสั่งการทันทีและให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็อุ่นใจนะคะว่ารัฐบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและแก้ปัญหาทุกปัญหาจะไม่ปล่อยให้ส่งผลกระทบกับประชาชนเพราะว่าขณะนี้เรากำลังเผชิญวิกฤตที่ส่งผลกับชีวิตของประชาชนนายกรัฐมนตรีก็จะดูแลแก้ปัญหาอย่างรอบด้านอย่างเต็มที่ด้วยกลไกทุกอย่างที่มีอยู่ค่ะแต่ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนในการดูแลตนเองและสังคมนะคะตามมาตรการที่รัฐกำหนดและแนะนำสิ่งสำคัญยิ่งในการสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับ